สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะจริงๆก็เอ่อทีแรกก็ไม่คิดว่าจะไลฟ์สดอะไรหรอกค่ะแต่ก็ทำการอัดอะไรก็รู้สึกแบบ เหมือนไม่ค่อยทันอะไรประมาณนั้นทีนี้มีน้องคนนึงบอกว่าเหงาอยากจะให้แบบพี่มาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังหน่อยเป็นเพราะว่าช่วงเก็บตัวก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำอะไรก็แบบเหมือนกับบอกว่าพี่เล่าเรื่องอะไรสนุกดีก็มาเล่าอะไรให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องคนนึงก็บอกว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องไพ่ไพ่ยิปซีนะคะที่แบบมีเทพกรีกอยู่เนี่ยก็เห็นว่าเล่าแล้วก็ค้างไว้แล้วก็ไม่ได้เล่าต่อทีนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องเทพกรีกที่อยู่ในไพ่เนี่ยจริงๆมันก็เยอะประมาณนึงแต่ว่ามันจะไม่ใช่ทั้งหมดของเทพกรีกที่มีอยู่ในไพ่ทั้งหมดนะคะคือต้องบอกว่าอย่างที่เล่าไปก็มียูเรนัสใช่ไหมคะซึ่งเป็น The Fool แล้วก็ <coughs> มี Magician ซึ่งก็เป็นไพ่เอ่อ Mercury ในภาษากรีกนะคะทีนี้เรามาถึงหมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะถ้าเกิดหมายเลขสองหมายเลขสองก็จะเป็นไพ่ใบนี้นะคะซึ่งก็คือ ซึ่งก็คือไพ่ The High Priestess เอ่อด้วยความตรงที่ว่าเขามีดาวจันทร์ใช่ไหมคะดังนั้นก็คือเขาก็จะใช้เทพไดอาน่าหรืออาร์เตมิสเนี่ยลงมาเคยแบบสมัยก่อนก็มีคนมาแบบถกเถียงกันบอกว่าอาร์เตมิสนี่ใครไม่รู้จักรู้จักแต่ไดอาน่าก็คือต้องบอกว่าอาร์เตมิสเนี่ยนะคะก็จะเป็นเทพเป็นเทพเอ่อเทพกรีกนะคะอาร์เตมิสนี่ก็คือออกเสียงกรีกนะคะถ้าเกิดไดอาน่าก็ออกเสียงเป็นภาษาโรมันแต่โดยส่วนใหญ่คนจะรู้จักเป็นไดอาน่าแต่ทีนี้แบบต้องบอกว่าพี่จะเล่าคร่าวๆนะคะเป็นเพราะว่า มันเหมือนแบบอยู่ดีๆแบบคุยๆกันแล้วน้องเขาบอกไลฟ์เลยไลฟ์เลย <laughs> ก็ไลฟ์ไลฟ์เลยแบบว่าแบบยังไม่ได้อ่านอ่านตำราให้หนักแน่นเนี่ยมันก็อาจจะมีความผิดพลาดได้เป็นเพราะว่าชื่อเทพกรีกอะเนาะ เอ่อทีนี้โอ้มีคนเข้ามามาดูหกคนนะคะบางคนอาจจะแบบไลฟ์อะไรเหรอแน่นอนว่าไม่ใช่ไลฟ์ดูไพ่นะคะดูไพ่ไปแล้วทีนี้เอ่อไลฟ์เป็นเพราะว่ามีคนบอกว่านั่งอยู่ว่างๆกินข้าวว่างๆพี่กระติ๊บมาเล่าอะไรหน่อยคือพี่กระติ๊บนี่ยังไม่ได้กินข้าวนะจะบอกให้เอ่อทีนี้ก็มาต่อกันนะคะก็ต้องบอกว่า อาร์เตมิสหรือไดอาน่าเนี่ยก็จะเป็นพี่น้องกันกับอพอลโลแต่ว่าอาร์เตมิสเนี่ย เอ่อจะเกิดก่อนอพอลโลเกิดก่อนไม่ไม่กี่นาทีนะคะเกิดก่อนไม่กี่นาทีซึ่งอาร์เตมิสเนี่ยเป็นฝาแฝดคู่กันนะคะฝาแฝดคู่กันกับอพอลโลแต่ทีนี้ด้วยความที่เขาได้อาร์เตมิสนี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพ เทพที่แบบช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการคลอดบุตรแล้วก็ปกป้องดูแลเด็กทารกอะไรประมาณนี้ คือตอนอาร์ทิมิสแบบเกิดขึ้นมาไม่กี่นาทีปุ๊บเนี่ยก็ช่วยแม่ทำการคลอดน้องเลยก็คืออพอลโลนะคะทีนี้ถามว่าอาร์ทิมิสเป็นลูกของใครก็เป็นลูกของก็เป็นลูกของเทพเจ้าซูสนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เอ่อแม่คือต้องบอกว่าเทพเจ้าซูสเนี่ยท่านแบบมเหสีเยอะนะคะมเหสีเยอะดังนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่าเออมเหสีมเหสีของเทพเจ้าซูสเนี่ยที่เป็นแม่ของ แม่ของอาร์ทิมิสกับอพอลโลเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่มเหสีที่อยู่บนโอลิมปัสนะคะหรือโอลิมปัสก็จะเป็นนางเลโตนะคะคือตรงนี้เราก็จะไม่ได้กล่าวอะไรมากเราจะกล่าวแค่ว่าอาร์ทิมิสเองเนี่ยโดยนิสัยแล้วเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างจะโหดเป็นผู้หญิงที่จะชอบกิจกรรมกลางแจ้งชอบการล่าสัตว์เป็นอะไรแบบนั้นทีนี้ ถามบอกว่าเออในเมื่อแบบนางเป็นเทพที่ protect รักษา คนที่คลอดลูกเนี่ย เออดังนั้นเนี่ยการร้องขอให้อาร์ทิมิสหรือไดอาน่าช่วยเนี่ยก็จะทำให้คลอดปลอดภัยไหมปรากฏว่าในตำราที่อ่านเนี่ยไม่ใช่จ้ะถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนใด ผู้หญิงกรีกนะคือร้องร้องด้วยความเจ็บปวดจากการคลอดลูกการคลอดลูกนี่เขาบอกว่าเรียกว่าผ่านความตายกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะถ้าเกิดกรีดร้องขอให้อาร์ทิมิสช่วยเนี่ยปรากฏว่าอาร์ทิมิสทำไงรู้ไหมคะคือไดอาน่าทำไงรู้ไหมฆ่าทิ้งเลยคือจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปคือต้องบอกว่าจัดเป็นเทพที่แบบโหดมากแล้วอาร์ทิมิสเนี่ยด้วยความตรงที่แบบสนใจสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการล่าสัตว์กิจกรรมกลางแจ้งอาร์ทิมิสนะคะไม่สนใจบุรุษเพศนะคะจึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพีเอ่อเป็นเทวีเทพีพรหมจรรย์นะคะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ คือเป็นเทพพรหมจรรย์นี่แหละไม่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานหรืออะไรประเภทนี้แล้วในขณะเดียวกันเอ่อไดอาน่าหรืออาร์ทิมิสเองเนี่ยก็จะไม่ชอบให้บริวารของเธอมีคู่ด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็ต้องรู้กันคร่าวๆประมาณนี้ทีนี้ต้องบอกเลยว่า เอ่อไดอาน่าหรืออาร์เทมิสเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทพที่จะค่อนข้างจะฉุนเฉียวแล้วก็เจ้าอารมณ์นะคะคือ ในตำราในตำรากรีกที่อ่านมาเนี่ยต้องจัดว่าโหดนะคะเคยมีพรานหนุ่มคนหนึ่งนะคะพรานหนุ่มคนหนึ่งนะเดี๋ยวขอมองชื่อชิ้นหนึ่งชื่อแอค แตออนนะคะแตออนอ่าน อ่านจะออกเสียงผิดนะเนี่ยแอคแตออน แอคแตออนอย่างนี้ก็แล้วกันคือแต่เอาง่ายๆว่าเอ่อพรานคนนี้เขาก็ออกล่าสัตว์ของเขามีอยู่วันหนึ่งล่าสัตว์ไปกับฝูงฝูงสุนัขล่าสัตว์ของเขาเนี่ยแหละพอล่าสัตว์ไปฟึบ ไปบังเอิญไปเจอ เทพไดอาน่าเนี่ยแหละกำลังเปลือยกายอาบน้ำอยู่ทีนี้พอไดอาน่าเห็นเห็นแล้วไดอาน่าทำไงคะ สาป ทำการสาปให้เป็นกวาง ทีนี้พอทำการสาปให้เป็นกวางปุ๊บก็ปรากฏว่าสุนัขล่าสัตว์เนี่ยของแอคไตออนเนี่ยคือจำแอคไตออนไม่ได้ พอจำไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ทำการขย้ำเนื้อขย้ำเนื้อแอคไตออนนะคะ ซึ่งอยู่ในสภาพของกวางไปเรียบร้อย คือต้องบอกว่าไดอาน่านี่แบบดุมากๆนะคะ คือเป็นเทพที่ค่อนข้างดุอะว่าง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า แล้วในแต่ละคนเนี่ยเวลาประสบชะตากรรมจากไดอาน่าเนี่ยประสบชะตากรรมแบบค่อนข้างจะแบบโหดๆทั้งนั้นอะมี มีกษัตริย์อีกองค์หนึ่งนะคะแอกเนอุสนะคะ อ่าเอเนอุสอ่าเอเนอุสเนี่ยก็มีโทษในลักษณะตรงที่แบบโดนโดนสาปเหมือนกัน แต่แบบโดนสาปอันนี้จะเรียกว่าเบาเบากว่านิดนึงก็คือเป็นลักษณะตรงที่ว่าลืมลืมถวาย ลืมถวายพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ จะลืมพลีบูชาว่าง่ายๆพอลืมพลีบูชาปุ๊บไดอาน่าโกรธพอไดอาน่าโกรธปุ๊บก็ส่งหมู ส่งหมูเข้ามาแบบว่าเป็นอสุรกายไม่ใช่หมูธรรมดานะเป็นอสุรกายหมูเข้ามาก่อกวน ก่อกวนจนกระทั่งแบบทำให้แบบว่ากษัตริย์หนุ่มเนี่ยต้องแบบไปหาก็เลยไปหาพรานมาเพื่อมาทำการปราบอสุรกายเนี่ย ก็จนทำให้แบบมีคนบาดเจ็บล้มตายอีกนะคะก็ถึงบอกว่าไดอาน่านี่โหด แล้วการโหดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ อย่างอากาเมนอนเนี่ยก็คือแบบเคยกษัตริย์อากาเมนอนเนี่ยก็เคยภาคภูมิใจที่แบบตัวเองล่าสัตว์ ทีนี้ก็ดันปากเสีย ปากเสียพูดว่าโอ้โหเราล่าสัตว์เก่งมากเลยไดอาน่ายังล่าได้ไม่เท่าเรา ปรากฏว่าไดอาน่าได้ยินโกรธ พอโกรธแล้วทำยังไงคะ ก็แก้เผ็ดอากาเมนอนโดยทำให้ลมนิ่งใช่ไหมคะ ทีนี้พอลมนิ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้การส่งเรือใบการเดินทางทางเรือเนี่ยทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือมีคนเข้ามาบอกว่า จะแก้ได้นะก็ต้องบูชายัญลูกสาวของอากาเมนอนเนี่ยให้กับเทพเทพไดอาน่า คือดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นตรงที่ว่าเทพไดอาน่าโหดใช่ไหมคะ ทีนี้ในบางคนก็จะประสบปัญหาว่า เอ๊ะ ถ้าเรานำเอ่อไพ่ The High Priestess เนี่ย มาเทียบ มาเทียบกับ มาเทียบกับการลงที่แบบว่าเทียบลงเทียบเทพไดอาน่าลงในไพ่ The High Priestess เนี่ยใช้ดูได้ทุกเรื่องไหม คือต้องบอกว่าใช้ดูได้ไม่ทุกเรื่อง ใช้ดูได้ไม่ทุกเรื่อง ที่ต้องบอกอย่างนั้นเป็นเพราะว่าใน The High Priestess เองปุ๊บเนี่ย จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันอยู่ โอเค ในเรื่องเกี่ยวกับการตรงที่แบบเอาแต่ใจหรือแบบมีอารมณ์เหวี่ยงวีนอันเนี้ยโอเค อันนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้น จากการดูไพ่มาจากประสบการณ์มาปุ๊บเนี่ยจะเห็นถึงตรงที่ว่า High Priestess เนี่ยจะไม่ได้ร้ายถึงขนาดตรงที่แบบเที่ยวสาปแช่งคนเที่ยวแบบ เหมือนกับไล่ฆ่าอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ถึงกับขนาดนั้น เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอามาใช้ได้ มันก็จะใช้ได้ในแง่ตรงที่เขาเรียกว่าอารมณ์อาจจะแบบเหวี่ยงวีนหน่อยอะไรประมาณนั้นก็เอามาใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถามบอกว่าดึงเทพทั้งหมดมาใช้ได้ไหมคือเวลาเราดึงความหมายเทพมามาใช้ในลักษณะเป็นการแทนตัวบุคคลเพื่อแทนนิสัยเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าไพ่ใบนี้มันถูกแทนด้วยเอ่อเขาเรียกว่าด้วยเทพหลากหลายมากบางทีก็ เป็นเทพที่เขาเรียกว่าเป็นเทพเอ่อแห่งความมืดเป็นเฮเคสบางคนก็บอกว่าเป็นไดอาน่าแล้วก็บางคนก็บอกว่าเป็นเทพของอียิปต์อีกนะคะคือดังนั้นเนี่ยจะมีความหลากหลายมากแต่ถ้าเกิดถามโดยส่วนตัวพี่แล้วเนี่ยถ้าเกิดบางคนถามบอกว่าเอ๊ะพี่ใช้พี่ใช้ใบเนี้ย ใช้ไดอาน่าลงไหมคือพี่ก็ไม่ได้ใช้ไดอาน่าลง <laughs> เป็นเพราะว่าใช้ไดอาน่าลงแล้วแบบมันจะอ่านไม่ออกเป็นเพราะว่ามันมีคือแบบโดยส่วนตัวพอเวลาพี่อ่านแล้วพี่จะมีความรู้สึกว่าถ้าน้องๆจะใช้นิสัยไดอาน่าลงพี่ว่าน้องๆเอาความหมายของดาวจันทร์เนี่ยความหมายของดาวจันทร์นะคะเอาลงเลยง่ายกว่า เป็นเพราะว่าดาวจันทร์จะให้ความหมายชัดเจนก่อนว่าเออบางทีนะจะเป็นในลักษณะในในลักษณะเพราะว่าชอบเรื่องความรักอันนี้จะใกล้เคียงมีการเปรียบเทียบตัวเองจากคนอื่นอันนี้ก็จะใกล้เคียง นะคะแล้วก็ในเรื่องตรงที่แบบเอ่อดาวจันทร์ก็ยังเป็นดาวที่เขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับระบบประจำเดือนสตรีอันนี้ก็ยังใกล้อยู่นะคะอันนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงอยู่ก็ยังได้แต่ทีนี้ ถามบอกว่า โหดขนาดนั้นไหมอ่ะคือต้องบอกว่าถ้าเกิดไพ่มันไม่ได้หัวกลับ บางทีก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นคือแบบ ดาวจันทร์จะมีความเอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างแต่ก็ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดไพ่มันเป็นหัวตั้งนั่นก็คือหมายถึงอะไรคะตั้งอยู่กับระหว่างความเลวแล้วก็ความดีนะคะคือไพ่ใบนี้ต้องแบบเวลาสอนลูกศิษย์หลายๆครั้งเนี่ยก็จะบอกว่าอันนี้ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ตัวอย่างที่ดีมากเลยนะคะของการที่แบบทำให้เห็นแบบ The Tree of Life หรือคาบาล่านะคะก็จะบอกลูกศิษย์ไว้สม่ำเสมอว่าไพ่ใบนี้กับสิบเหรียญน่ะชัดในการวางตำแหน่งของคาบาล่าดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดแบบสมมุติว่าใครที่เรียนคาบาล่าเนี่ยโดยพื้นฐานก็จะต้องทราบเรื่องเสาอันนี้ก็เลยเลยมาเรื่องเรื่องคาบาล่านิดนึงตรงที่ว่าคาบาล่าเขาจะมีสามเสาคือเสาซ้ายเสาขวาแล้วก็เสากลางต้องพูดอย่างนี้นะคะพอดีไพ่ใบนี้มันมันชัด B แล้วก็ J นี่ก็คือแบบว่าก็จะเป็นชื่อเสาในวิหารของคิงโซโลมอนนะคะก็ว่ากันตามนั้นแล้วส่วนผลทับทิมเนี่ยผลทับทิมอ่ะเขาก็จะวางตามผังของของคับบาล่าด้วยนะคะซึ่งมีสิบวงนะคะซึ่งก็เรียกว่าเซฟิรอตนะคะนั่นเองดังนั้นนะตรงนี้เนี่ยพี่ก็มาเล่าก็คุยกันให้แบบพอเพลินๆนะคะแค่ว่าให้พอทราบว่าเออเรื่องราวของไดอาน่าในประมาณนี้คือเล่าสั้นๆให้ประมาณนี้คือการเล่านี่ก็จะต้องอิงในเรื่องไพ่ไว้นิดนึงให้ทราบว่ามันจะไม่คล้ายกันนะ คือบางคนบอกว่าพอบางคนเอาเอาเทพกรีกที่เป็นไดอาน่าลงปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นผู้หญิงที่แบบโหดมากไงซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นใช้ลงก็ใช้ลงได้นิดหน่อยพี่แทบจะไม่เอาความหมายของไดอาน่าลงในลักษณะนิสัยของ The High Priestess เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนถามว่า The High Priestess เนี่ยในเมื่อแบบว่าในไดอาน่าเนี่ยเขาบอกว่าใช้เป็นในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเรื่องการคลอดบุตรอะไรอย่างเงี้ย protect เด็กถามว่าไพ่ใบนี้มีไหมไพ่ใบนี้เนี่ยก็จะให้ผลในเรื่องเกี่ยวกับการกำเนิดบุตรได้เหมือนกันนะคะให้ผลในเรื่องการกำเนิดบุตรได้เหมือนกันเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเราดูในรูปภาพอ่ะเขาก็จะมี มีทับทิมเห็นไหมคะทับทิมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจริญพันธุ์นะคะก็ให้คลอดบุตรได้อะไรประมาณนั้น ก็คร่าวๆนะคะเดี๋ยว <coughs> มีคนเขียนไลน์มาแซวตะกี้ที่เด้งตึ๊กตึ๊กตึ๊กอ่ะทุกคนบอกว่าอย่าเล่าเทพกรีกเลยเปลี่ยนมาเล่า <laughs> ปรากฏว่า คนที่แบบมีไลน์ส่วนตัวก็ตึ๊กตึ๊กมาแซวบอกว่าเปลี่ยนอย่าเล่าเทพกรีกเลยเล่าสัญลักษณ์บนหน้าไพ่แทนแล้วกันบอกเอองั้นไว้งั้นไว้เป็นอีกอันหนึ่งดีไหมเป็นเพราะว่าอันนี้โพสต์หัวไปแล้วว่าเป็นเทพไดอาน่าหรืออาร์ทิมิสนะคะถ้าอยู่ๆมาเล่าสัญลักษณ์ไพ่เดี๋ยวก็จะงงแต่ถ้าเกิดว่าให้ไลฟ์สดเล่าเรื่องของเอ่อสัญลักษณ์ไพ่เออก็จะง่ายกว่าเป็นเพราะว่าไม่ต้องท่องภาษากรีกนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิบนาทีนิดๆนะคะกับการรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเทพกรีกแบบเบาๆนะเอาแบบเบาๆไม่หนักเป็นเพราะว่าเทพกรีกในของไดอาน่าเนี่ยเขาก็จะแบบที่พี่อ่านมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะเป็นเพราะว่าเหมือนกับหาหามาก็จะตัวพี่เองอาจจะไม่ได้สนใจด้วยก็ได้เป็นเพราะว่าพอพี่เทียบเคียงแล้วมันเหมือนกับมันไม่ค่อยตรงมันช่วยในการอ่านได้ไม่เยอะไปใช้ดาวจันทร์ในการอ่านเยอะกว่าดังนั้นก็เลย ต้องบอกว่าในมุมของตัวเองนะคะก็จะไม่ได้ใช้เทพไดอาน่าในการช่วยพยากรณ์ว่าเอ้ยคนคนที่ได้ไพ่ The High Priestess ต้องนิสัยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าเกิดคนถามบอกว่าเออแล้วพี่กระติ๊บเอานิสัยไพ่เนี่ยมาจากอะไรก็ต้องบอกว่าถ้ามันมีดาวก็เอาดาวลงถ้ามันมีราศีก็เอาราศีลงถามว่าเทพกรีกช่วยบ้างไหมช่วยบ้างในบางใบช่วยเยอะในบางใบไม่ช่วยเลยอย่างในอย่างในใบเนี้ยใช้ใช้ไดอาน่าไม่ได้เลยก็ใช้ดาวใช้ดาวจันทร์ลงแทนอะไรประมาณนี้นะคะคือต้องบอกว่าในเรื่องโหราศาสตร์ไม่มีอะไรตายตัวนะคะว่าเราจะต้องแบบต้องใช้ไอ้นี่เท่านั้นใช้อย่างอื่นไม่ได้คือเขาเรียกว่าใช้อะไรรวมกันได้เราก็ใช้นะคะก็เคยเคยพูดกับนักเรียนบอกว่าบางทีมันก็จะแบบหลายสูตรเอามารวมๆกันนะคะก็จะทำให้แบบ เหมือนกับยำหรือต้มยำอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจแบบว่าถ้ารวมดีๆก็จะได้รสชาติอันอร่อยแต่ทีนี้นักเรียนบอกว่าของผมมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นของผมอาจจะเป็นตำมั่วหรือตำซั่วอันนี้ก็ แล้วแต่นักเรียนว่าจะเป็นตำมั่วหรือตำซั่วนะคะอันนี้ทีนี้ก็ขอจบไลฟ์สดนะคะสำหรับ เทพกรีกนะคะเทพกรีกซึ่งเป็นไดอาน่าแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยอัดในเรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่ละค่ะ ความหมายความหมาย แก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีต่อนะคะพอดีว่า น้องเขาบอกว่าไลฟ์สดเลยเพราะว่าไหนๆแบบว่า พี่บอกว่าสั้นๆเขาก็เลยบอกว่าถ้าสั้นๆก็มาไลฟ์เถอะมันจะได้แบบแป๊บๆจบอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องเตรียมมากอะไรอย่างนั้นก็เลยโอเคค่ะก็เลยมาไลฟ์ให้ฟังก็ขอบคุณนะคะมีคนเข้ามาชมกันแปดคนนะคะถึงแม้จะไม่ได้ทักทายกันก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ